ครับขอประธานกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมอนุพร อนุรัตน์ครับ ก็คงจะต้องมีเรื่องที่จะปรึกษา สอบถามไปยังท่านอธิบดีรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับว่า เป็นที่ทราบอยู่ขณะนี้ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย ว่ากรณีที่กรมขนส่งทางบก จะออกใบอนุญาตโทษจะต่อทะเบียนภาษีให้กับ รถยนต์จดทะเบียนนั้น ไม่สามารถที่จะไปปรับค่าปรับตามใบสั่ง จราจรได้ที่คำวินิจฉัยศาลออกมาแล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่าวิธีการอย่างไร ในกรมการขนส่งทางบกได้ไปดำเนินการเพื่อจะแก้ไข ปัญหาในการ บังคับใช้กฎหมายจราจรนะครับในการที่ผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรนั้นซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องบางส่วนกับกรมการขนส่งทางบก แต่ผมเห็นว่ากรมการขนส่งทางบกนั้นเป็นเจ้าภาพใหญ่ นะครับเป็นผู้ให้บริการเป็นผู้ใบอนุญาตอะไรต่างๆตั้งแต่ต้นน้ำนะครับนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเนี่ย วันนี้เป็นที่ปรากฏชัดว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีใบสั่ง นะครับหรือ ใช้คำว่าใบสั่งนะครับ จางจราจรเนี่ยเป็น10 ล้านฉบับ ประมาณ11 ล้านเท่าที่ผมจะจำตัวเลขได้ที่ไม่ได้มีการบังคับใช้ แต่แน่นอนครับว่าเรื่องนี้อาจจะอยู่ไปภายในหน้าที่ของพนักงานตำรวจ นะครับหรือพนักงานเจ้าหน้าที่จราจร แต่ความเห็นผมเมื่อกรมการขนส่งทางบกมีส่วนร่วมและโดยเฉพาะวัตถุประสงค์หนึ่งของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ก็มีส่วนสำคัญ กองทุนก็ดีกรมการขนส่งทางบกทั้งดีได้ ตระหนักในปัญหาเหล่านี้หรือไม่ เพราะถ้าปัญหาเหล่านี้ได้รับการแก้ไขให้ผู้กระทำความผิดต้องรับโทษ หรือต้องชำระค่าปรับ นะหรือแก้ไขพฤติกรรมในการ ใช้รถใช้ถนนก็แน่นอนว่าเป็นผลโดยตรงในการที่จะลดอุบัติเหตุ อันเป็นวัตถุประสงค์ สำคัญของกองทุน กองทุนก็จะต้องไม่ต้องทำโครงการอะไรต่างๆมากมาย ก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า กองทุนก็ดีกรมการขนส่งทางบกก็ดีเนี่ย ได้มีนโยบายอย่างไรที่จะไปเกี่ยวข้องกับพนักงานจราจรหรือสำนักงานศาลยุติธรรม ที่จะผลักดันให้มีศาลจราจรหรือศาลคดีพิเศษ ที่สามารถพิจารณาวันนี้สามารถพิจารณาโดยใช้ไอทีมือถือ สามารถตรวจสอบได้ทันทีว่าเมื่อกี้ผ่าไฟแดง แล้วยิงเข้ามือถือของผู้กระทำความผิดหรือเจ้าของรถทันที และเจ้าของรถสารภาพหรือจะต่อสู้คดีผ่านการคำตอบไปทางมือถือในโปรแกรมที่ส่งไปภายใน3 วัน วันนี้อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ใช้ในประเทศตะวันตกเรียบร้อยแล้วสามารถลดอัตราความเสี่ยง ในการที่จัดการกับผู้กระทำความผิดเป็นที่รับรู้ในทางคดีอยู่แล้วนะผู้กระทำความผิดถ้าไม่ถูกลงโทษก็จะทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไปนี่เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่กรมการขนส่งทางบกก็ดีหรือกองทุนก็ดี ได้ตระหนักรู้ได้มีการพัฒนาการเหล่านี้หรือไม่ เพราะเป็นที่รับทราบอยู่แล้วว่าวันนี้อัตราผู้เสียชีวิต และอัตราอุบัติภัยทางจราจรทางบกสูงขึ้นทุกปี นะครับที่ปฏิเสธไม่ได้นี่เป็นเรื่องที่อยากจะทราบถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่กรมการขนส่งทางบกก็ดีกองทุนก็ดีร่วมกับอาจจะไปขอความร่วมมือกับศาลยุติธรรมหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติในโครงการเหล่านี้ในการที่จะบังคับใช้ใบสั่งหรือการบังคับปรับหรือการดำเนินคดีเหล่านั้นเรื่องที่สำคัญตามรายงานวิจัยโทษรายงานที่ท่านได้ส่งมานั้น ผมมีข้อเสนอแนะและข้อกังวลอยู่ 4-5 เรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณ นะท่านได้ตรวจสอบว่าการใช้งบประมาณของกองทุนนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสและตรงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่เพราะรายงานส่วนใหญ่แล้วจะเขียนว่าจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้มีรายงานมาประกอบว่ามีประสิทธิภาพอย่างไรมีผลกี่เปอร์เซ็นต์ตกลงว่ามีวัตถุประสงค์ได้กำหนดไว้หรือไม่โดยพิจารณาจาก ผลสำเร็จ ของโครงการต่างๆที่ได้รับการสนับสนุน ผลสำเร็จก็ไม่ได้ปรากฏว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นๆในการที่จะลดอุบัติภัยทางถนนหรือที่จะทำให้ผู้ที่ ประสบอุบัติภัยนั้นได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริงสองครับผลกระทบต่อการลดอุบัติเหตุนี่เรื่องสำคัญ นะควรประเมินว่าโครงการที่กองทุนสนับสนุนนั้นมีผลในการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้จริงหรือไม่ ในรายงานนี้ไม่ปรากฏ นะครับหรืออาจจะเขียนบ้างนะครับแต่ก็ไม่ชัดเจนโดยพิจารณาจากสถิติอุบัติเหตุย้อนหลัง ในพื้นที่ที่มีการดำเนินการโครงการ เพื่อให้จุดลึกลงไปเลยว่าในโครงการที่นำเสนอเข้าไปนั้นที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพิจารณานั้นบรรลุผลที่แท้จริงสามครับความเหมาะสมของการให้ทุน กรณีเช่นกันควรพิจารณาว่าเกณฑ์ในการพิจารณาให้ทุนสนับสนุนโครงการต่างๆนั้น มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับเป้าหมาย ในการลดอุบัติเหตุหรือไม่เพื่อให้การจัดสรรงบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ข้อนี้ก็ควรจะมีอยู่ในรายงาน ความครอบคลุมของโครงการ ข้อที่ 4 ควรพิจารณาว่าโครงการที่รับการสนับสนุนนั้นมีการกระจายตัว ครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงอุบัติภัยทั่วประเทศหรือไม่ เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างทั่วถึงยกตัวอย่างภูเก็ตบ้านผมอัตราสถิติการมีจากผู้ชาวต่างชาติเยอะมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะปีนี้ ขับรถแล้วพอดื่มสุราเข้าไปมองซ้ายเป็นขวามองขวาเป็นซ้ายอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาได้ง่ายเกือบทุกคืนสิ่งเหล่านี้การรณรงค์เลยก็ดีอะไรต่างๆนี้ยังไม่มีแม้แต่การเตือนในต่างประเทศเนี่ยเขาเตือนตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินว่าเมื่อท่านลงไปจากเครื่องบินในเมืองนี้แล้วท่านควรจะปรับตัวอย่างไรในเรื่องของอุบัติภัยทางน้ำอุบัติภัยทางบกอุบัติภัยทางถนนเรามีนโยบายการต่อการดำเนินการเหล่านี้หรือไม่นะครับนี่ยกตัวอย่างเป็นโครงการหนึ่งเท่านั้นเองข้อที่5ครับความยั่งยืนของโครงการ ไอ้ที่ก็เหมือนกันผมได้ดูในรายงานของท่านควรจะประเมินว่าโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนเกี่ยวกับมีแนวทางในการดำเนินงานอย่างยั่งยืนด้วย นะครับเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในระยะยาวไม่ใช่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือเฉพาะโครงการ ตามที่เขาเสนออย่างเดียวข้อที่6ครับการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญว่าควรพิจารณากองทุนให้ควรพิจารณาว่ามีการส่งเสริมในภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการโครงการให้ความปลอดภัยทางถนนอย่างจริงจังหรือไม่ ข้อสุดท้ายครับความโปร่งใสและตรวจสอบได้ จากรายงานนี้ควรกำกับดูแลให้กองทุนมีระบบการทำงานการเปิดเผยข้อมูลและรายงานการดำเนินการที่โปร่งใส มีรายละเอียดให้มากกว่านี้และสามารถตรวจสอบได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อสาธารณะนี่เป็นข้อที่ผมนำมาจากรายงานการตรวจสอบของ ที่ได้นำเสนอที่ณประชุมแห่งนี้จึงขอเรียนมาเพื่อเป็นข้อเสนอแนะและข้อกังวลนะครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ